การใช้จุลินทรีย์ในการผลิตไบโอดีเซล ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจชีวภาพหรือว่า Bioeconomy เนื่องจากการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ท้องถิ่น โดยนำความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมมาพัฒนาต่อยอด ในการพัฒนาและผลิตชีวภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ
ไบโอดีเซลคืออะไร ไบโอดีเซลเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพชนิดหนึ่ง ที่ผลิตจากไขมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ ผ่านกระบวนการเอสเตอริฟิเคชันทำให้ได้เอสเตอร์ของกรดไขมัน ซึ่งสามารถนำไปใช้แทนหรือนำไปผสมกับดีเซลจากปิโตรเลียมได้ ไบโอดีเซลเลยเป็นหนึ่งในพลังงานทดแทนที่ได้รับความสนใจเนื่องจากสามารถย่อยสลายทางชีวภาพ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เลยมีการใช้สาหร่ายและยีสต์ที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีศักยภาพในการผลิตไบโอดีเซล มาใช้เพราะสามารถสะสมไขมันในปริมาณที่สูง มีความสามารถในการสังเคราะห์แสง และสะสมไขมันในเซลล์ ทำให้เป็นแหล่งวัตถุดิบที่น่าสนใจสำหรับการผลิตไบโอดีเซลค่ะ
ต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของไบโอดีเซลกันนะคะ เริ่มจากข้อดีค่ะ ข้อดี หนึ่ง ไบโอดีเซลนะคะ สามารถสร้างทดแทนได้ตลอดเวลา โดยมาจากพืช ไขมันสัตว์ ลงทั้งน้ำมันที่ใช้แล้ว สอง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สาม ใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน เพราะไม่ต้องใช้พื้นที่เพาะปลูกเหมือนพืชน้ำมัน และ สี่ ผลิตได้ต่อเนื่อง เพราะจุลินทรีย์สามารถเติบโตและผลิตน้ำมันได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาเรามาดูกันที่ข้อเสียนะคะ ข้อเสียข้อแรกค่ะ หนึ่ง ต้นทุนการผลิตสูง เพราะการสกัดน้ำมันจากจุลินทรีย์ยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่ค่ะ สอง ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เนื่องจากการพัฒนาเชื้อพันธุ์และกระบวนการผลิตยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมอยู่ และสุดท้ายนะคะ สาม การควบคุมสภาพแวดล้อมในการผลิต ในการเลี้ยงจุลินทรีย์นะคะ ยังต้องมีการควบคุมอุณหภูมิ และแหล่งอาหารที่เหมาะสมอยู่ค่ะ
ประโยชน์หลักของการใช้จุลินทรีย์ผลิตไบโอดีเซล เป็นแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน ใช้ทรัพยากรทางชีวภาพโดยไม่แย่งพื้นที่ทางการเกษตร เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะมีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและของเสีย และสามารถใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลโดยตรงเพราะว่าสามารถผลิตกับดีเซลจากปิโตรเลียมได้ นอกจากนี้ยังสนับสนุนเศรษฐกิจชีวภาพ บี ซี จี อีคอนโนมี ช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ตัวอย่างวิจัยที่เกี่ยวข้อง การผลิตไบโอดีเซลจากยีสต์สะสมไขมันสูง โดยใช้ไฮโดรไลเซตซังข้าวโพดเป็นแหล่งคาร์บอน
การผลิตไบโอดีเซลจากยีสต์สะสมไขมันสูงโดยใช้ไฮโดรไลเสตซังข้าวโพดเป็นแหล่งคาร์บอน เป็นการศึกษาความสามารถในการผลิตไขมันจากยีสต์ศักยภาพสูงที่สะสมไขมันในเซลล์จำนวน สี่ สายพันธุ์ ได้แก่ สายพันธุ์ บี เจ เอ็ม เค ศูนย์สอง ซี ที ดับเบิลยู วาย ศูนย์เจ็ด ซี ที ดับเบิลยู วาย หนึ่งเก้า และ เอส ซี เอ็ม เค เจ็ดเจ็ด ในอาหารไฮโดรไลเสตซังข้าวโพด ภายใต้สภาวะจำกัดแหล่งไนโตรเจน ร่วมกับการดูดซับด้วยผงคาร์บอนและใช้เป็นซับสเตรตในการผลิตไขมันโดยยีสต์สะสมไขมันสูงทั้ง สี่ สายพันธุ์ หมักในระดับฟาสต์ และทำให้รู้ว่าซังข้าวโพดจึงมีศักยภาพในการใช้เป็นซับสเตรตในการผลิตไขมันจากจุลินทรีย์สะสมไขมันสูง และสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานทดแทนในรูปแบบไบโอดีเซลได้ค่ะ
การผลิตไบโอดีเซลจากยีสต์ กรดไขมันที่ผลิตจากยีสต์สะสมไขมันสูง โอเลียจินัสยีสต์ทั้ง สี่ สายพันธุ์ มีการสะสมไขมันในเซลล์ภายใต้อาหารที่จำกัดแหล่งไนโตรเจน โดยใช้ไฮโดรไลเสตซังข้าวโพดเป็นแหล่งคาร์บอน อายุเชื้อตั้งต้นอยู่ในระยะ stationary phase ทำให้ยีสต์มีการสะสมไขมันสูงภายในเซลล์ ชนิดของกรดไขมันส่วนใหญ่มีความคล้ายคลึงกับน้ำมันจากพืช ทำให้ไขมันจากยีสต์มีศักยภาพเป็นไบโอดีเซลได้เช่นเดียวกับน้ำมันพืช โดยผ่านกระบวนการ Transesterification ค่ะ การผลิตไบโอดีเซลจากยีสต์ กรดไขมันหลักที่พบในยีสต์สะสมไขมันส่วนใหญ่ประกอบด้วยกรดปาล์มิติก กรดโอเลอิก และกรดสเตียริก รวมทั้งกรดไขมันชนิดอื่น ๆ เช่น กรดไมริสติก กรดเฮปตาเดคาโนอิก กรดปาล์มิโตเลอิก กรดอีโนเลอิก และกรดอีโนเลนิกค่ะ โดยจะสะสมไขมันอยู่ในรูปของหยดน้ำมันภายในเซลล์ และมีคุณสมบัติในการผลิตไบโอดีเซล นอกจากนี้ยีสต์ยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่เหมาะสมในการคัดเลือกเพื่อนำมาใช้ในการผลิตไขมัน คือ เจริญได้รวดเร็ว ให้ผลผลิตที่สูง และใช้วัตถุดิบราคาถูกเป็นแหล่งคาร์บอนในการเจริญเก็บเกี่ยวเซลล์ได้ง่าย และสามารถสกัดน้ำมันออกจากเซลล์ได้ง่ายค่ะ